สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้โบจะมาทำลอดช่องสิงคโปร์สูตรอร่อยหอมหวานเย็นชื่นใจ สูตรนี้เส้นไม่อืดไม่เละทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะเตรียมน้ำเชื่อม โดยใส่น้ำลงไป 300 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 300 กรัม ใบเตย 1 มัด เปิดไฟกลาง ต้มให้น้ำเชื่อมเดือดดีค่ะ เมื่อน้ำเชื่อมเดือดดีแล้ว เราก็ดับไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ ต่อมาเป็นส่วนของน้ำกะทิ ใช้กะทิทั้งหมด 300 มิลลิลิตร เกลือ 1 ช้อนชา เปิดไฟกลาง ต้มให้กะทิเดือด เมื่อกะทิเดือดแล้ว เราก็ดับไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ วันนี้โบจะใช้เป็นแป้งจากสีใบเตยนะคะ เราก็จะนำใบเตยสด 100 กรัม มาหั่นใส่ในโถปั่นค่ะ ใส่น้ำลงไป 200 มิลลิลิตร จากนั้นนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ นำน้ำใบเตยมาตั้งไฟให้เดือด จากนั้นเตรียมตัวแป้งลอดช่องค่ะ จะใช้แป้งมันชนิดพิเศษ ตาดาวเทียมลูกโลก 250 กรัม ทำเป็นหลุมตรงกลาง เทน้ำใบเตยเดือดจัดลงไป ใช้ช้อนตะล่อมให้แป้งเข้ากันกับน้ำใบเตยค่ะ ทยอยใส่น้ำใบเตยลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแป้งเขาปั้นเป็นก้อนได้ เราก็จะใช้มือนวดแป้งค่ะ นวดจนกระทั่งแป้งกับน้ำใบเตยเนียนเข้ากันดี เราก็จะได้แป้งเป็นสีใบเตยค่ะ จากนั้นนำแป้งไปทำเป็นเส้นกันนะคะ เราก็จะโรยแป้งนวลก่อนด้วยแป้งมัน ทำเป็นก้อนยาวๆก่อน เราจะใช้ไม้นวดแป้ง คลึงให้เป็นเส้นยาวๆ เป็นแผ่นยาวๆแบบนี้นะคะ ใช้แป้งนวลทาให้ทั่วค่ะ แป้งจะได้ไม่ติด เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่ตัดขนมตัดให้เป็นเส้นค่ะ เส้นประมาณครึ่งเซนนะคะ เตรียมหั่นขนุนค่ะ ใส่ตามความชอบนะคะ นำเส้นที่ได้มาต้มในน้ำเดือด ต้มไปจนกระทั่งเส้นสุกดีนะคะ เส้นก็จะลอยขึ้นมา แสดงว่าเส้นสุกดีแล้ว เราก็จะตักเส้นขึ้นพักนอกน้ำเย็นไว้ค่ะ เราจะน็อกน้ำเย็นเพื่อไม่ให้เส้นเนี่ยเขาอืด เละจนเกินไปนะคะ พอน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็สะเด็ดน้ำออกให้แห้งค่ะ จากนั้นนำเส้นที่ได้มาแช่ในน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรก วิธีการนี้ก็จะทำให้เส้นของเราเก็บไว้ได้นาน ไม่อืดไม่เละ แล้วก็เส้นเหนียวนุ่มหนุบหนับดีด้วยค่ะ โรยขนุนลงไปตามชอบ เวลาจะเสิร์ฟเราก็ราดน้ำกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งด้วย เท่านี้เราก็จะได้ลอดช่องสิงคโปร์สูตรอร่อยหอมหวานเย็นชื่นใจแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ